สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ StartYup
เพราะ StartYup ไม่มีคำว่าเรียบ
ในรอบสัปดาห์นี้นะจ๊ะ แน่นอนทุกท่านก็ยังอยู่ด้วยกันกับ podcaster นุ่มหมีเช่นเคยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดอย่างหาที่สุดไม่ได้คือ เราอยู่ด้วยกันกับพี่โสภณ โสภณ ศุภมั่งมีแห่ง Grow Kids นะจ๊ะ
สวัสดีจ้ะ
เอ้ย เดือนนี้มีวันหยุดเยอะมาก แต่ไม่แน่ใจว่าพี่โสภณเนื่องจากเป็น เอาพูดตรงๆก็เป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ย ยังให้ความสำคัญกับเรื่องของวันหยุดเยอะๆแบบนี้หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเป็นในแง่ธุรกิจเนาะ ธุรกิจก็ต้องดำเนินต่อไป ยิ่งวันหยุดเยอะ หมายความว่าก็อาจจะมีทั้งโอกาสในการสร้างรายได้นะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็ถ้าเป็นวันหยุดอย่างนี้แล้วแบบต้องหยุดตามกฎหมายอะไรเงี้ย ก็น่าจะเหนื่อยเหมือนกัน
ของเรามันค่อนข้าง flexible อะน้องหมีคือหลังๆมาคือแบบเข้าออฟฟิศบ้างบางวันแบบเด็กๆว่าเฮ้ยเด็กๆไม่ว่างหรือไม่สบายหรือว่าอะไรเงี้ยครับผมก็บอกว่าเออไม่ต้องเข้าออฟฟิศ work from home อย่างเงี้ยครับส่วนใหญ่หลังๆมาไม่ค่อยอะไรกับวันหยุดเท่าไหร่นะคือทุกคนก็จะแบบว่าถ้ามีเรื่องที่ต้องจำเป็นต้องไปทำหรือว่าอะไรเงี้ยครับเขาก็จะบอกว่าขอ work from home นะอะไรประมาณเนี้ยซึ่งเราก็แบบเออไม่ได้อะไรเราก็บอกว่าเออมันมันได้อยู่แล้วคือต้องบอกว่าแบบการทำงานที่ออฟฟิศอะกับการทำงานแบบรีโมทอะครับมันมีประสิทธิภาพที่ค่อนข้างที่จะแบบใกล้เคียงกันแล้วนะสำหรับพวกเรานะผมไม่รู้ว่าสำหรับที่อื่นเป็นยังไงแต่ว่าสำหรับพวกเราอะคือการเข้าออฟฟิศมันเหมือนคล้ายๆกับการได้นั่งคุยกันมากกว่าแต่ว่าวันไหนที่ทุกคนมีงานที่ต้องทำอยู่แล้วรู้อยู่แล้วว่าต้องทำอะไรอะไรเงี้ยครับการเข้าออฟฟิศบางทีมันไม่ได้ช่วยอะไรอะไรอย่างงี้ดีกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าวันหยุดหรือว่าอะไรเงี้ยครับไม่ได้อะไรกับมันมากอย่างเช่นว่าเนี่ยสองสามวันเงี้ยผมก็จะบอกเลยถึงว่าเออเนี่ยก็เดี๋ยว work from home ไปละกันอะไรเงี้ยครับผมเออจะกลับไปอยู่จะกลับไปทำงานที่บ้านหรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยแค่ส่งงานมาอันนี้ก็พอละ
ก็จริงๆตอนนี้แบบแอบเริ่มเห็นผลนิดนึงพี่คือตอนแรกอะเป็นคนที่ไม่มายว่าจะทำงานที่ทำงานหรือว่าที่บ้าน เพราะบางครั้งก็มีความรู้สึกว่าแล้วแต่อารมณ์เหมือนกันนะ บางครั้งทำงานที่ทำงานช่วงหลังเลิกงานก็จะได้งาน บางครั้งก็ไม่ได้งาน แล้วบางครั้งก็ได้งาน มันก็เห็นเป็นข้อสังเกตก็คือช่วงนี้แม้ว่าเรื่องโควิด สิบเก้า จะไม่ค่อยมีคนพูดถึงแล้ว ก็คือคนก็ยังติดไปเรื่อยๆนะ แต่เรารู้สึกว่าการมา work แบบ from office ทั้งหลายเนี่ยนะคะ ก็ทำให้ตอนนี้อย่างที่คณะแบบติดโควิดกันเยอะมากแบบ
อืม
แต่ว่าตอนนี้ต้องถามว่าใครยังไม่ติดบ้างเลยล่ะ แอบเศร้านิดนึงว่าเออสุดท้ายพอมาทำงานแล้วก็กลายเป็นว่าแพร่เชื้อ แต่ว่าโอเครอบสัปดาห์นี้เราก็ผ่านพ้นไปเถอะค่ะถึงเรื่องการทำงาน
อืม
แต่ว่าเอ้ยเราก็จะมาเรื่องการทำงานเหมือนกันเนาะ
อืม วันนี้เราจะมาคุยเรื่องการทำงานเหมือนกันเพราะที่จริงแล้วเนี่ยเป็นช่วงที่เด็กจบใหม่กำลังจะเริ่มเข้างานเพราะว่าเพิ่งเปิดเทอมกันเนาะแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มแบบเริ่มหางานกันละถูกไหม
ก็
ถ้าผมจำไม่ผิด
ทุกท่านคะพี่โสภณไม่ได้ผ่านการศึกษาระบบไทยแลนด์มา คือถ้าเป็นช่วงเปิดเทอมเนี่ย มันก็จะเป็น season ที่แบบอ่ะรับน้องใหม่อะไรอย่างงี้เนาะ แต่ว่า
อ่าอ่า
ช่วงสอบจบเนี่ยค่ะ จริงๆ อย่างจุฬาธรรมศาสตร์และมหาลัยอื่นๆเนี่ย เขาจะมีไทม์ไลน์ที่แตกต่างกัน แต่ว่าช่วงจบอะมันจะไม่เท่ากับเปิดเทอม คือช่วงเรียนจบก็คือหลังสอบปลายภาคเสร็จเนาะ อุ๊ยแล้วแต่มหาลัย บางที่ก็จะเหมือนโรงเรียนมัธยมก็คือมีนาคมหางานได้แล้ว หรือว่าบางมหาวิทยาลัยก็พฤษภาคมอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือหลังจากนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นอันนั้นอะเป็นฤดูที่ต้องเรียกได้ว่าหลายคนอย่างที่เราตั้งข้อสังเกตคือสมัยเนี้ยหลายคนเลือกที่จะแบบไม่รีบรอตำแหน่งเปิดหรือว่าขอ
อ่า อ่า
คืออารมณ์เหมือนประเทศไทยอะเด็กไม่ได้รับการแบบมีแกปเยียไงก็มีความรู้สึกว่าโอ้ยอยากมีแกปเยียแต่อย่างไรก็ตามวันนี้เราก็จะมาพูดถึงว่าเอากลุ่มที่แบบอยากจะหางานทำหรือหางานทำแล้วได้งานแล้วอยู่ในระยะแรกของการทำงาน
คำแนะนำของเด็กจบใหม่จะบอกว่าเป็นการเริ่มงานก็คงไม่ถูกนะเพราะว่าหลายๆคำแนะนำแล้วอ่ะมันก็มันก็สามารถที่จะใช้กับชีวิตโดยทั่วไปได้ด้วยอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ที่เราจะมาแชร์ก็คือเรื่องของหลักการเนาะสำหรับเด็กจบใหม่ให้ใช้ชีวิตประสบความสำเร็จของ Ray Dalio ครับผมซึ่ง Ray Dalio เนี่ยเป็นผู้บริหารเนาะบริษัท Bridgewater Associates Hedge Fund ที่ใหญ่ที่สุดของโลกนะครับบริหารเงินมามากกว่าประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านเหรียญประมาณนั้นในปัจจุบันแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาถ้าสมมติใครเดินเข้าร้านหนังสือจะเห็นหนังสือของเขาเนาะเล่มใหญ่ๆหนาๆสีดำๆที่หน้าปกเขียนว่า principle แปลตรงๆก็คือหลักการซึ่งแน่นอนหลายๆคนก็คือแบบแค่เห็นหนังสือก็ท้อแล้วล่ะแล้วก็เออแค่เห็นหนังสือคือแบบผมก็ซื้อนะแต่ผมอ่านไม่จบเอาจริงๆผมบอกว่าผมอ่านไม่จบแบบโอ้โหมันมันหนามากอะไรเงี้ยครับก็แบบอ่านแล้วอ่านแล้วก็ท้อท้อแล้วก็เออปล่อยวางก็เลยแบบอ่ะไม่ไหวละอ่าหลายๆเพจหรือว่าหลายๆเอ่อที่เขาแบบสรุปกันให้ก็ลองไปอ่านกันดูเนาะแต่ว่าวันเนี้ยเราจะมาพูดถึงสิบหลักการสำหรับเด็กจบใหม่ละกันเพราะว่าที่จริงแล้วอะครับเลเนี่ยถูกถามเสมอนะเวลาเขาไปที่ไปให้สัมภาษณ์หรือว่าไปงานหรือว่าอะไรต่างๆอะไรเงี้ยครับเขาก็จะโดนถามตลอดนะครับว่าแบบเออเนี่ยเวลาเด็กที่จบใหม่หรือว่าเด็กที่กำลังออกจากรั้วมหาลัยเนี่ยแบบมีคำแนะนำอะไรให้พวกเขาบ้างอะไรเงี้ยครับก็คงแบบโดนถามเยอะเนาะก็คงโดนถามบ่อยก็เลยแบบเออเขียนสิบหลักการเนี้ยขึ้นมาไว้บน
ค่ะ <chuckles>
LinkedIn ของตัวเองนะครับก็วันเนี้ยเราจะมาพูดถึงสิบหลักการนี้กันเนาะก็เล่าถึงเลเบื้องต้นนิดนิดหน่อยแล้วกันนะครับคือเราอาจจะรู้สึกว่าเออเนี่ยเขาเข้ามาดูแลเรื่องตลาดหุ้นดูแลเรื่องแบบเงินหรืออะไรเงี้ยได้ยังไงเข้ามาในตลาดหุ้นได้ยังไงคือตอนนั้นเขาอายุสิบสองแล้วก็ทำงานรับจ้างในสนามกอล์ฟเนาะก็เพื่อนมาชวนไปซื้อหุ้นสายการบิน Northeast Airlines ตอนนั้นเขาก็แบบก็เหมือนเด็กทั่วไปแล้วก็หัวอ่อนก็แบบลงเงินไปประมาณหมื่นนึงหลังจากนั้นสักประมาณไม่นานอ่ะหลังจากนั้นนะครับคือหุ้นบริษัทโดนซื้อแล้วทีเนี้ยมูลค่าของหุ้นอ่ะกระโดดขึ้นไปสามเท่าเขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยแบบเฮ้ยมันมันอาจจะเป็น beginner ละ beginner's luck ก็แบบเขารู้สึกว่าเฮ้ยแบบตลาดหุ้นมันทำเงินได้ง่ายขนาดนี้เลยเหรอวะอะไรประมาณเนี้ยก็เลยลงเงินไปเพิ่มอ่ะทีนี้แม่งแบบคืนคืนกำไรให้ <laughs> คืนกำไรให้ตลาดเหมือนคล้ายๆกับทุกคนนั่นแหละผมว่าทุกคนเคยผ่านจุดนี้มาก่อนอ่ะน้องหมีก็เคยผ่านจุดนี้มาถูกปะเราแบบลงเงินไปเสร็จปุ๊บแบบเฮ้ยมันได้กำไรง่ายขนาดนี้เลยเหรอวะแล้วพอสักพักนึงเราก็รู้ว่าเออที่จริงมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับก็การลงทุนมีความเสี่ยงนะเพราะฉะนั้นก็เอ่อโปรดศึกษาให้ดีนะครับผมเอ่อยังไงก็ตามเขาก็เลยอ่ะตอนนั้นอ่ะหลังจากได้กำไรมารอบแรกหลังๆมาก็คือแบบอ่ะคืนกำไรไปก็ไม่เป็นไรแต่นั่นอ่ะเป็นจุดที่ทำให้เขาสนใจนะเรื่องแบบเรื่องตลาดหุ้นแล้วก็เขาก็เข้าเรียนเกี่ยวกับการเงินที่ Long Island University แล้วก็เรียนต่อ เอ็ม บี เอ ของ Harvard Business School เนาะแล้วก็เข้าสู่โลกของการเงินการลงทุนตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็นั่นแหละก็คือเลก็เลยแบบเป็นคนที่ถือว่าประสบความสำเร็จที่สุดคนหนึ่งแล้วกันนะครับในในด้านนี้แล้วก็วันนี้เขาก็จะมาแชร์นะครับสิบหลักการวันนี้เราก็เลยจะเอาตรงเนี้ยมาคุยกันนะครับผมข้อแรกเขาบอกว่าให้นึกเสมอว่าคุณไม่รู้อะไรเลยนะครับคือแบบพอจบออกมาจากรั้วมหาลัยปุ๊บเนี่ยมันเป็นโลกใหม่อะน้องหมีตอนที่เราอยู่ในรั้วมหาลัยเนาะเรายังสำหรับผมนะผมก็ยังรู้สึกว่าเรายังเป็นเป็นลูกเป็นเป็นเด็กของครอบครัวอยู่ดีอ่ะคือทุกครั้งแบบเวลาเราจะขอค่าเทอมหรือว่าอะไรเงี้ยครับเราก็จะต้องแบบโทรมาขอเตี่ยผมก็จะแบบโทรมาขอเตี่ยแบบขอค่าเทอมนั่นนี่อะไรเงี้ยเตี่ยก็จะโอนตังมาแล้วก็โอนเราก็จะจ่ายค่าเทอมอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่พอมันจบจากรั้วมหาลัยไปเสร็จปุ๊บอะมันเหมือนความรับผิดชอบแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างอะครับนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของ second half ของชีวิตอะน้องมีรู้สึกงั้นไหม
โห second half เลยเหรอขนาดนั้นเลย
เออสำหรับผมนะไม่รู้นะสำหรับผมผมรู้สึกว่าช่วงต้นของช่วงช่วงช่วงก่อนช่วงช่วงเรียนมหาลัยอะมันยังเป็นเหมือนคล้ายๆกับแบบเรายังเป็นเด็กอะเด็กเด็กเด็กคือแบบทุกวันเราตื่นขึ้นมาเรามีความสุขนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยแต่พอมันออกจากรั้วมหาลัยเสร็จปุ๊บมันเหมือนแบบ second half ของชีวิตเลยเหมือนอะไรนี่คือจุดจุดเริ่มต้นใหม่ของชีวิตอีกครั้งหนึ่งแล้วก็โลกกำลังที่โลกเขาบอกว่าโลกที่คุณกำลังจะเดินไปนั้นเป็นโลกใหม่เนาะคุณไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันเลยคือมันเป็นช่วงชีวิตที่เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่สองของการเริ่มต้นที่แตกต่างโดยสิ้นเชิงจากช่วงแรกที่เรายังมีพ่อแม่หรือใครก็ตามที่คอยดูแลอยู่นี่เป็นก้าวใหม่ที่เรากำลังโตเป็นผู้ใหญ่ให้เตรียมตัวรับการเปลี่ยนแปลงเรียนรู้มันให้ไวและพร้อมจะปรับตัวไปกับมันด้วยเพราะว่าตรงนี้ครับมันเหมือนคล้ายๆกับพอเราออกมาจากโลกเดิมอะครับคือมันจะเป็นโลกที่เราไม่มีความรู้อะไรเลยไม่มีอะไรไม่มีอะไรที่เรารู้เกี่ยวกับมันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เตรียมตัวรับตรงนี้ด้วยครับผมเหมือนคล้ายๆกับเฮ้ยเราเห็นตามหนังเราเห็นตามภาพยนตร์คนที่แบบไปทำงานแบบ
อืม
first jobber ออกไปแบบโอ้โหแบบมีชีวิตแบบไป hang out กับเพื่อนหลังจากเลิกงานอะไรเงี้ยซึ่งหลายๆอย่างเนี่ยต้องบอกว่ามันแตกต่างจากสิ่งที่คุณเคยมีเนาะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าให้รับรู้เสมอว่าคุณไม่รู้อะไรเลยกับโลกใบนี้นั่นคือข้อแรกข้อสองก็คือให้อ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็พยายามเรียนรู้ให้มากที่สุดซึ่งเขาบอกว่าเนี่ยพอเราออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยการหางานหรือว่าการการไปเจอที่ทำงานที่ดีเนี่ยมันเป็นเหมือนคล้ายโชคโชคดีของเราเหมือนกันนะเพราะว่าเพราะว่าการเรียนเนี่ยมันไม่ได้จบแค่ในห้องเนาะมันเหมือนคล้ายกับเมื่อก้าวออกสู่โลกทำงานก็ต้องพัฒนาต่อคือเราไม่มีทางที่จะหยุดพัฒนาได้เพราะว่าแบบเรายังคอยต้องเรียนแบบแล้วก็ความรู้ของเราต่างๆนะก็ต้องคอยพัฒนาไปเรื่อยๆใช่ป่ะต้องหาหัวหน้าที่ดีแล้วก็ผู้นำที่ดีด้วยคือเขาบอกว่า หลักการในการที่จะทำงานให้ประสบความสำเร็จในอนาคตก็คือแบบการเริ่มต้นโดยการที่มองหางานที่มีหัวหน้าที่ดีแล้วก็มีผู้นำที่ดีคนที่สามารถที่เราจะเรียนรู้หลักการแล้วก็แนวคิดในการทำงานของเขาแล้วก็ภาพแวดล้อมสังคมที่เราอยู่ก็ต้องเหมาะสมกับการเติบโตด้วยคือแบบเขาก็บอกเหมือนกันนะว่าเวลาเลือกงานนะครับในตอนที่จบออกมาจากมหาลัยแล้วครับให้เลือกงานที่งานให้เลือกงานที่หัวหน้าให้เลือกงานที่แบบสิ่งที่เราสนใจอย่าเลือกงานเพราะรายได้อย่าเลือกเลือกงานเพราะเงินเพราะนั่นแหละคือถ้าสมมติเราเลือกงานเพราะเงินเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยเราจะติดกับดักตรงที่ว่าเงินต้องเป็นตัวตัดสินว่างานเนี้ยจะเหมาะกับฉันหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้าสมมติเราเลือกงานที่เอ่อเราอยากจะทำหรือว่าเราเลือกงานที่ว่าเพราะว่าเรารู้สึกว่านี่แหละคือหัวหน้าที่เราอยากจะให้เขาเป็น mentor นะ mentor แล้วก็อยากจะให้เขามาเป็นคนที่แบบคอยคอยคุยกับเราหรือว่าแบบคอยให้คำปรึกษากับเราอะไรเงี้ยอันนี้แหละคือสิ่งที่จะทำให้เราเติบโตได้ภายหลังอันนี้ก็เป็นหลักหลักแนวคิดที่ดีเหมือนกันน้องหมีตอนที่เริ่มทำงานเป็นไง
โห suffer คือก็ช่วงช่วงเราอะที่เรียนจบอะค่ะช่วงของข้าพเจ้าก็จะความแบบว่า
อืม
มันเศรษฐกิจมันก็ช่วงปีสองพันแปดอะไรเงี้ยพี่
สองพันแปดเดี๋ยวนะกำลังมากำลังแฮมเบอร์เกอร์วะกำลังมา
มันก็ เออ กำลังแฮมเบอร์เกอร์แต่ว่าแปลกมากเลยเราเองรู้ว่ามันมี hamburger crisis ก็ยังเรียนอยู่เลย
อืม
ตอนเรียนอะ
เราก็ยังเรียน
ยังแบบว่าแต่ว่ามันก็ไม่ได้รู้สึกว่าเศรษฐกิจมันแย่นะแปลกมากค่ะแต่ว่าเราก็ได้งานก่อนเรียนจบ
อืม
และจำได้ว่าต่อรองเขาด้วยคือเหมือนจบมีนาอะไรเงี้ยแล้วเดือนเมษาต้องทำงานเลยอะก็ต่อรองเขาว่าแบบโอ้ยอยากแบบไปที่เหมือนกันอารมณ์แบบอุ้ยขอไปเที่ยวก่อนไม่ได้ละเขาก็เหมือนว่า
อืม
คือไหนๆก็ได้งานแล้วก็อยากให้แบบบรรจุเลยอะไรเงี้ยค่ะก็พอไปทำงานเนี่ย
อืม
มันมีความเศร้านะพี่มันไม่คิดว่าเป็นครึ่งชีวิตหลังแต่ว่าพฤติกรรมเราเปลี่ยนทำเป็นแอคว่าแบบสมมติแต่ก่อนไปทานข้าวอย่างเงี้ยก็จะเรียกแบบพี่คะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ใส่ชุดนิสิตอะไรอย่างเงี้ยเนาะนิสิตนักศึกษาเนี่ยแต่ว่าพอทำงานปุ๊บเนี่ยนะพี่เราก็ยังหน้าเด็กอยู่นะคือมันไม่ต่างเนาะแต่เราก็จะเรียกทุกคนแบบเวลาสั่งข้าวน้องๆ
อืม อืม
<chuckles> อะไรเงี้ย
อืม
คือเพื่อบอกว่าตัวเองอะโตขึ้นแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าความ
อืมอืม
suffer คือตอนที่เราเรียนเนี่ยเราคิดว่าเราไม่มีปัญหาในการเรียนตอนตอนปริญญาตรีนะในวงเล็บแต่พอมาทำงานเนี่ยเรากลับรู้สึกว่ามันมีอะไรที่เราไม่รู้เยอะจังยกตัวอย่างเช่นที่โรงเรียนเนี่ยมหาลัยอ่ะก็ไม่ได้สอนให้เราทำ
อืม
Excel แบบเทพๆหรือว่าบางทีงานที่เราทำเนี่ยมันเอ่อ industry มันช่างแตกต่างจากสิ่งที่เราเรียนเหลือเกินอะไรเงี้ยค่ะแบบบางครั้งเราต้องมาแบบทำงานอะไรที่เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
มัน นี่มันเป็นงานที่เราแบบถูก assign มาทำเหรออะไรเงี้ย
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นงานที่ฉัน
เออ
sign up เหรอเป็นงานที่ฉันแบบฉันไม่ได้ฉันไม่ได้แบบไออยากจะมาทำงานตรงนี้นี่นาอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
คือเราเราไม่รู้ว่าเราจะเจอกับอะไรอย่างนี้ดีกว่า
เออ
อ่ะคือหมายความว่าตอนนั้นน่ะพี่มันมันมีงานชิ้นหนึ่งแล้วมันทำให้เราตั้งคำถามกับตัวเองมากนะก็คือว่าเราต้องไปตรวจอ่ะเป็นโรงงานแห่งหนึ่งนะคะทุกท่านก็ต้องไปตรวจสภาพรถบรรทุก
อืม
ด้วยการเอานิ้วก้อยแหย่ลงไปในล้อรถ
อืม
แล้วถ้ามันเท่าข้อนิ้วอะไรเงี้ยก็คือแปลว่าดีอะไรเงี้ยเนาะแต่พี่นึกออกไหมในงานลักษณะเราก็ต้องยืนคุยกับพี่คนขับรถบรรทุกว่าตอนที่เอานิ้วก้อยแหย่ลงไปเนี่ยเราก็ตั้งคำถามกันว่าเรากำลังทำอะไรอยู่เนี่ย
อืม
คือเหมือนกับว่า มันแปลกอะมันเป็นสิ่งที่โรงเรียนไม่ได้สอนนะแต่เรา
อืม มันมันมันคืออะไรวะ
เราก็ ใช่แล้วแบบที่ทำงานก็คือเป็นองค์กรที่แบบตอนต้องเข้าให้ตรงเวลาแบบถ้าสายเป็นนาทีหนึ่งก็หักครึ่งชั่วหักเงินครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ย
ครึ่งชั่วโมงอืม
แล้วก็เป็นแบบโรงงานมากแล้วตอนเช้าแบบสมมติถึงเวลาทำงานแล้วต้องลุกขึ้นมาเต้นนิดนึงด้วย <chuckles> ออกกำลังกาย
อืม
dystopia ว่ะพี่โลก dystopia
เออ เขาถึงบอกว่าคุณไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับโลกของการทำงานเพราะฉะนั้นเนี่ยรั้วมหาลัยกับโลกของการทำงานเนี่ยมันต่างกันอันนี้ข้อแรกเนี่ยน้องน้องหมีได้พิสูจน์ไปเรียบร้อยแล้วแน่นอนว่าอาการได้แบบเอออ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็เรียนรู้อยู่ตลอดเวลาเนาะนั่นคือแบบสิ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นมากข้อสามครับก็คือทดลองผิดทดลองถูกอ่ะก็คือแบบลองทำนู่นทำนี่แหละลองแบบทางไหนเป็นยังไงเส้นทางของชีวิตเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับคือบางทีเนี่ยหลายคนก็จะคิดว่าเฮ้ยจบหมอมาก็ต้องเป็นหมอหรือว่าอะไรอย่างงี้ใช่ปะคือแบบจบมาก็ควรจะเรียนก็ควรจะทำงานกับตรงกับสายงานอะไรอย่างนี้ซึ่งเมื่อวันก่อนเองนะที่แบบว่ามีน้องคนนึงโพสต์บนโซเชียลมีเดียมั้งแล้วก็น้องก็แบบถามว่าเฮ้ยเนี่ยมีมีแบบเหมือนแค่ตั้งคำถามไปเล่นบนไอ้
อืม
Facebook Status ก็บอกว่ามีใครบ้างที่เรียนจบมาแล้วไม่ได้ทำงานตรงกับสายงานผมนี่แบบยกมือคนแรกเลยผมก็บอกว่าเออผมเป็นโปรแกรม
อืม
<laughs> ผมจบโปรแกรมเมอร์มาแต่ว่าเออตอนนี้เป็นนักเขียนอะไรเงี้ยครับน้องก็อีกคนนึงบอกว่าจบอักษรมาตอนนี้เป็นโปรแกรมเมอร์อะไรเงี้ยคือแบบ
เฮ้ย
เออเนี่ยคือแบบมันมันมันคนละคนละทางเลยเนาะแล้วก็หลายคนก็บอกว่าเออเนี่ยตรงครับนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยครับบางคนบางส่วนก็ตรงบางส่วนก็แบบเออหักเหเนาะแบบไปคนละทางอะไรอย่างผมอะไรอย่างงี้ซึ่งนั่นแหละก็เออเลเนี่ยก็บอกว่าให้ลองผิดลองถูกเพราะว่าที่จริงแล้วอ่ะคนเรามันมีมันมันสามารถสวมหมวกได้หลายใบ คือมันไม่จำเป็นที่จะต้อง fix ตัวเองว่าฉันเป็นแบบนี้ฉันเรียนแบบนี้มาฉันต้องเป็นคนต้องทำอาชีพนี้เท่านั้นอะไรเงี้ยครับซึ่งบางทีแล้วอ่ะมันมันไม่จริงนะเพราะว่าผมเชื่อว่าคนเรามี interest หลายอย่างคนเรามันมีหลายๆด้านที่ เราไม่เคยรู้มาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าให้ลองผิดลองถูกดูนะแล้วก็บางทีเราอาจจะพบเจอด้านที่เราไม่เคยรู้เลยก็ได้อะไรเงี้ยครับผมอย่างผมเองเนี่ยตอนนั้นจบโปรแกรมเมอร์มาก็จริงเนาะผมก็ช่วงระหว่างที่ทำงานที่ Microsoft อะไรเงี้ยผมก็ไปถ่ายรูปใช่ไหมไปถ่ายรูปเป็นช่างภาพเป็นช่างภาพ Pre-wedding ช่างภาพ Wedding อะไรเงี้ยซึ่งช่วงวันเสาร์อาทิตย์ผมก็จะแบบไปทำงาน Creative Side ก็คือแบบก็จะไปถ่ายรูปอย่างเดียวเลยก็คือแบบได้เออได้เงินเป็นกอบเป็นกำด้วยนะงานหนึ่งแบบ ห้าพัน เหรียญอะไรเงี้ยแม่งแบบจริงจังเออแล้วก็เอ่อได้งานแบบได้เงินเยอะกว่าเงินเดือน
โอ้
<laughs> เงินเดือนตอนอยู่ Microsoft อีกเออแบบรวมๆกันแล้วแบบเดือนนึงแบบเป็นหลายหมื่นอะแล้วก็ทีนี้เออแล้วพอเราเราได้รู้อะว่าแบบเฮ้ยแบบเฮ้ยเราทำได้นะมันมีความสุขอะไรเงี้ยเราชอบในการที่จะถ่ายรูปอะไรเงี้ยครับซึ่งเราก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าเราชอบถ่ายรูปจนกระทั่งผมไปอยู่ที่
<chuckles> อืม
Intel และทีนี้เนี่ยตอนนั้นอะคือมันเหงามากนะหมีคือตอนเราไปอยู่ที่ Intel เนี่ยมันเหมือนคล้ายๆกับบ้านผมอยู่ที่ซีแอตเทิลถูกปะคือแบบพอย้ายจากเมืองไทยไปผมไปอยู่ซีแอตเทิลเลยแล้วไปอยู่ซีแอตเทิลเนี่ยผมแบบอยู่ซีแอตเทิลประมาณหกปีได้มั้งแล้วไม่เคยไม่เคยไปอยู่ที่ไหนไม่เคยไปอยู่เมืองอื่นเลยก็คือแบบพอเรียนจบมาเคยปีสุดท้ายปีสุดท้ายของของมหาลัยอ่ะผมก็ต้องไปทำไปฝึกงานที่ Intel แล้วตอนนั้นเป็นปีสี่ แล้วก็เพื่อนๆผมก็อยู่ที่ซีแอตเทิลหมดเลย แล้วกูก็แบบโดดเดี่ยวมากอยู่ Intel อยู่อาริโซนามันเป็นรัฐที่ไม่มีอะไรเลย แล้วก็เราก็รู้สึกว่าโอ้โหมันโคตรโดดเดี่ยวเลย แล้วก็ตอนนั้นอ่ะเอ่อ digital camera เพิ่งมา เหมือนคล้ายๆกับแบบเทรนด์มันเหมือนคล้ายๆแบบเริ่ม pick up อะไรเงี้ยครับ ก็มี Canon มีอะไรนั่นใช่ป่ะ ผมก็ไปอ่านเจออะไรเว็บไซต์อะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วเขาก็แนะนำแบบเฮ้ยเนี่ยกล้องนี้นั้นดีอะไรเงี้ยครับ เราก็รู้สึกว่าเออใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ดีกว่าเสาร์อาทิตย์แบบเลิกเหลืองเลิกงานก็ไปถ่ายรูปดีกว่าอะไรเงี้ยครับ แบบเอาสนุกสนุกไม่ได้จริงจังอะไรอะไรเงี้ยครับ พอเริ่มถ่ายปุ๊บมันกลายว่าเฮ้ยมันอินมันอินเว้ยมันสนุกเว้ยอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เออเสาร์อาทิตย์มาผมก็จะหา park หรือว่าหาที่ต่างๆอะไรเงี้ยครับที่เป็นธรรมชาติ ผมก็จะแบบเริ่มถ่าย landscape มั่งเดี๋ยวก็ถ่าย landscape ถ่ายไปถ่ายมาก็แบบมีเพื่อนมาขอเฮ้ยแต่บางทีแบบเออมีงานแต่งตรงเนี้ยไปช่วยถ่ายได้ไหมอะไรเงี้ยครับเราก็เริ่มเก็บภาพมาเรื่อยๆก็กลายเป็นว่าเราได้เรียนรู้อีกด้านหนึ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนของตัวเอง แล้วก็หลังจากนั้นก็เลยลองดูว่าเฮ้ยแบบถ้าสมมติว่าผมถ่ายรูปไปช่วง weekend อะแบบเป็น pre wedding ได้ไหม wedding ได้ไหมอะไรเงี้ยครับก็เอ้ยมันก็ทำได้เว้ยแล้วก็เป็นอีกด้านหนึ่งที่เราไม่เคยเห็นนั่นแหละผมเขาก็เลยบอกว่าให้ลองผิดลองถูกดูไม่ไม่อย่าไป fix ตัวเองว่าคุณต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ครับโอเคข้อสี่นะครับก็อันนี้เลือกที่ที่คุณจะมีสิทธิ์มีเสียงในการพูดละกัน อันนี้คือเขาบอกว่าการทำงานอยู่ในองค์กรอะไรก็ตามนะครับสิ่งสำคัญคือการได้เสนอแนวคิดเนาะและการทำในสิ่งที่เราเชื่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกสถานที่หรือว่าการเลือกองค์กรหรือว่าการเลือกสังคมหรือว่าสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่เนี่ยเป็นเป็นที่ที่คุณสามารถที่เป็นตัวของตัวเองได้ด้วยคือพูดในสิ่งที่ตัวเองคิดน้ำหนักของความคิดของคุณอ่ะต้องมีคนฟังแล้วก็มีสิทธิ์มีเสียงในเรื่องต่างๆด้วย ซึ่งอันนี้ผมว่าสำคัญมากเลยนะน้องหมีผมว่าคนไทยเห็นความสำคัญข้อนี้น้อยไปหน่อยป่ะผมรู้สึกว่าเด็กๆรู้สึกแบบต้องไปเกรงใจคือรู้สึกว่าเกรงใจกับกับความคิดเห็นของตัวเองอ่ะเหมือนคล้ายๆกับว่าพอเข้าไปอยู่ในองค์กรที่มันมีคนเก่งๆเยอะๆหรือว่าพอเข้าไปอยู่ในองค์กรที่แบบมีคนที่มีประสบการณ์มากกว่าอะไรเงี้ยก็จะไม่ค่อยกล้าพูด ความคิดของตัวเองออกมาหรือว่าถึงแม้พูดไปบางทีแบบคนอื่นไม่ฟังก็จะแบบเออไม่เป็นไรหรอกเขาคงมีอะไรที่ดีกว่านี้มั้งอะไรประมาณนี้ครับไม่ได้ยืนกรานหรือว่าไม่ได้ไม่ได้มีคนฟังความคิดเห็นของเด็กสักเท่าไหร่แล้วก็เขาก็จะรู้สึกว่าแบบเออมันก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเรายังเป็นเด็กอยู่อะไรเงี้ย
คิดว่าแล้วแต่อุตสาหกรรมเท่าที่สำรวจ คือหมายความว่าบางอุตสาหกรรมอ่ะจะเป็นหนักกว่ากรรมอื่นลักษณะนั้น
อืม
ยกตัวอย่างนะคะ นี่ขออนุญาตเช่น เอาเป็นวงการตำรวจทหารอย่างเงี้ย อ่ะมันชัดเจนด้วยการแบ่งตามยศเนาะ
อืม
ซึ่ง
ตามยศ
เราอายุน้อยเนี่ย การจะก้าวกระโดดแบบ <laughs> จ้ำไปเนี่ยมันก็อาจจะดูเหนือจริงอะที่แบบอายุเยอะกว่าเราก็มักจะยศใหญ่กว่า อันนี้มันคือเป็นด้วยด้วยหลักการและหรือวันนั้นก็ลองอ่านดูก็แบบพวกวงการภาพยนตร์ก็เป็นเหมือนกันบ้างนะคะ
อืม อืม
แต่ว่าเราก็แอบรู้สึกว่าเด็กๆรุ่นใหม่เนี่ยมีมีเทรนด์ที่เปลี่ยนนะ หมายความว่าหลายองค์กรเริ่มเห็นความสำคัญของ เนี่ย Gen Y Gen Z
อืม
Gen Z นี่กำลังจะจบแล้วจะกำลังจะเรียนจบเนี่ย
อืม
รู้สึกว่าคืออาจจะไม่ได้เป็นลักษณะการให้พูดหรือไม่ให้พูดในระดับที่ประชุมใหญ่อันนั้นจะเป็นประเด็นนึงแต่รู้สึกว่ามีการให้โปรเจกต์โยนไปทำเลย อ่ะนี้มันก็จะจะพลิกโฉมอีกแบบหนึ่งอ่ะเหมือนกันทลายกำแพงบางอย่างคือให้เป็นเหมือนกับ
อืม
your own project ไปเลยอะไรแบบนั้นค่ะ
อืมผมก็รู้สึกว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเนาะเอ่อในระดับขององค์กรแต่ว่าอย่างตอนที่ผมเริ่มทำงานอ่ะอันนั้นคือผมก็รู้สึกว่าโชคดีด้วยนะคือเราก็รู้สึกว่าเราเข้าไปแล้วเรามีสามารถที่จะพูดความเห็นของตัวเองได้แล้วก็มีคนฟังมีคนให้เกียรติความคิดเห็นของเราแล้วกันอันนั้นอาจจะเป็นวัฒนธรรมด้วยเนาะก็ คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็อยากจะให้หลายๆองค์กรแล้วก็วัฒนธรรมต่างๆที่วัฒนธรรมการทำงานในเมืองไทยอ่ะเป็นแบบนี้ให้มากขึ้นแล้วกันแล้วผมก็ข้อที่ห้าก็คืออันนั้นข้อสี่เนาะเลือกในที่ที่เลือกอยู่ในที่ที่คุณมีสิทธิ์ที่จะมีเสียง แล้วก็ข้อห้าคือแบบเปิดรับ ความคิดคือเป็นคนที่เป็นน้ำไม่เต็มแก้วแล้วกันเนาะแล้วก็กล้าที่แสดงออกในในเวลาเดียวกันด้วยมันอาจจะดูมันอาจจะดูขัดกันนิดนึงนะแต่ว่าเขาบอกว่าเปิดรับความคิดใหม่ๆนะเป็นเรื่องสำคัญนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันนะต้องไม่ลืมแสดงออกถึงแนวคิดและความเชื่อของคุณด้วยคือบางทีคุณบอกว่าคุณอยู่ในองค์กรที่มันทำอะไรที่มันเป็นสีเทาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะมีอ่ะเราพูดแบบให้มันชัดเจนเนาะคือแบบอ่ะเราอยู่ในองค์กรที่แบบว่าไอ้หัวหน้าทำเรื่องไม่ถูกหรือแบบแบบคล้ายๆกับแบบปรับแต่งบัญชีหรือว่าอะไรนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยครับซึ่งถ้าสมมติคุณไปอยู่ในองค์กรแบบนั้นน่ะแน่นอนว่าเฮ้ยจะคุณจะทำไงอ่ะ ใช่ไหมคุณถ้าคุณเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรที่จะเกิดขึ้นอะไรเงี้ยมันก็คุณก็ควรที่จะกล้าที่แสดงออกในตรงนั้นด้วยไม่ใช่ว่าเฮ้ยก็หัวหน้าเขาไม่ทำอ่ะมันมันก็เราก็คงไม่ควรจะพูดมั้งอะไรประมาณเนี้ยคือทั้งที่เรารู้ว่ามันเป็นความมันเป็นสิ่งที่ผิดถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องกล้าที่แสดงออกในความคิดแล้วก็ความเชื่อของคุณด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คืออีกข้อหนึ่งที่จำเป็นเนาะแม้จะบางทีมันอาจจะทำให้คุณถดถอยทางหน้าที่การงานก็ได้นะคือบางทีเราก็ไปเจอต่ออะไรอย่างงี้ใช่ป่ะไปเจอต่อปุ๊บเราก็อาจจะแบบโหแม่งแบบโดนลดขั้นหรือว่าแบบบางทีก็แบบโดนโดนกลั่นแกล้งในองค์กรอะไรอย่างงี้ก็อาจจะมีเป็นเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันแน่นอนนะครับแต่ว่าคุณจะสบายใจอันนี้ผมบอกเลยว่าคุณจะสบายใจว่าเออเนี่ยกูได้ทำถูกละกูเชื่อในสิ่งที่เชื่อแล้วก็อันนั้นแหละเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วจะไม่รู้สึกว่าไปนะไปในอนาคตแล้วแบบรู้งี้แบบทำอย่างนั้นจะดีกว่าอะไรเงี้ยครับมันมาแก้ทีหลังไม่ได้แล้วไงเพราะเราเลยตามเลยไปแล้วอะไรเงี้ยนั่นคือข้อห้าเนาะข้อหกก็คือเรื่องของความหมายนะครับเขาบอกว่าทุกอย่างต้องมีความหมายในการทำงานเนาะให้รู้ว่าการทำงานที่มีความหมายนะมีเป้าหมายที่ชัดเจนรู้ว่าทำไปเพื่ออะไรทำให้เราเติบโตในด้านไหนมีความหมายเหล่านี้แล้วก็มันจะช่วยเติมเต็มชีวิตด้วยนะครับคือมันเหมือนคล้ายเป็นแรงผลักที่ทำให้เราลุกขึ้นมาทำงานและประสบความสำเร็จได้คือเขาบอกว่าถ้าสมมุติแบบเราทำงานที่ขอไปทีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเราก็จะรู้สึกว่าแบบโหแม่งเหนื่อยจังเลยทุกวันเราตื่นขึ้นมาแล้วก็โอ้ยต้องไปทำงานอีกแล้วเหรออะไรประมาณนี้ครับซึ่งนั่นแหละพอมันทำงานที่ไม่มีความหมายหรือไม่มี purpose อะไรเงี้ยครับมันก็จะทำให้ยิ่งเหนื่อยมากขึ้นไปกว่าเดิมคือถ้าสมมติทำงานที่มีความหมายเช่นว่าคุณรู้ว่าเนี่ยการ การลุกไปทำงานของคุณนะได้ช่วยแก้ไขปัญหาให้ใครสักคนหรือว่าแก้ไขปัญหาให้คนหลายล้านคนอะไรเงี้ยคุณก็อาจจะรู้สึกว่าเออเนี่ยมันเป็นงานที่มีความหมายก็ได้นะคือเขาก็บอกว่ามันเป็นการปรับมุมมองด้วยเหมือนกันเนาะอันนี้ผมเชื่อว่าน่าจะเคยได้ยินมาหลายๆครั้งแล้วล่ะที่ที่แบบมีคนไปสัมภาษณ์อะไรนะพนักงานทำความสะอาดห้องน้ำที่ญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเขาก็บอกว่าเออเนี่ยฉันไม่ใช่แค่พนักงานทำความสะอาดนะแต่ฉันเป็นแบบ representation ของของญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเพราะว่าฉันห้องน้ำพอห้องน้ำสะอาดปุ๊บคนที่มาเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยก็จะทำให้เห็นภาพลักษณ์ของญี่ปุ่นที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยครับคือแบบเขาเห็นว่าเขาเป็นเขาเป็นตัวแทนอ่ะคือของประเทศที่แบบจะทำให้ประเทศเนี้ยมันสวยงามอะไรประมาณนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการให้ความหมายกับงานที่เราทำด้วยเนาะคือแน่นอนว่าการปรับมุมมองเหล่านี้ก็จำเป็นแต่ว่าอะไรก็ตามอะครับที่เราทำครับเขาบอกว่าให้ทำแล้วก็ให้มันมีความหมายกับกับชีวิตครับผมข้อที่เจ็ดเขาบอกว่าความเจริญก้าวหน้าเท่ากับความเจ็บปวดบวกกับการมองย้อนกลับมาดูตัวเองอันนี้ข้อนี้สำคัญเหมือนกันนะคือเขาบอกว่าถ้าคนเรามันไม่มันไม่เคยพลาดเลยอะครับมันเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่ที่จะไม่ก้าวไปข้างหน้าเนาะคือความความก้าวหน้าเนี่ยมันเกิดขึ้นจากความเจ็บปวดความเจ็บปวดก็คือความผิดพลาดนั่นแหละที่เกิดขึ้นแน่นอนว่าพอเราผิดพลาดปุ๊บเราก็เจ็บปวดใช่ไหมแต่ว่ามันเจ็บปวดอย่างเดียวมันมันก็แค่นั้นใช่ป่ะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเรามองย้อนกลับมาดูด้วยว่าเฮ้ยทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นวะทำไมมันถึงพลาดทำไมเราถึงทำตรงนี้ไม่ถูกหรือว่าทำไมหัวหน้าถึงด่าหรือว่าอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับซึ่งอะไรก็ตามอะครับถ้าสมมติว่าเราล้มเหลวไปแล้วและเราสามารถที่จะมองย้อนกลับมาดูตัวเองได้นะครับมันคือการก้าวไปข้างหน้าแล้วล่ะมันคือการเข้าใจตัวเองมากขึ้นอีกนิดนึงมันคือการเข้าใจกระบวนการมากขึ้นอีกนิดนึงมันเหมือนคล้ายกับแบบมันเหมือนการล้มไปข้างหน้าคือล้มไปข้างหน้าก็ยังก้าวไปข้างหน้าถูกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยบอกว่าความเจริญก้าวหน้าเนี่ยก็คือความเจ็บปวดบวกกับการมองย้อนกลับมาดูตัวเองด้วยเนี่ยครับผมก็วิเคราะห์ให้ดีพลาดไปตรงไหนเพื่อให้มันเป็นบันไดก้าวต่อไปเนาะข้อที่แปดเขาก็บอกว่าซื่อสัตย์แล้วก็โปร่งใสอันนี้ผมว่าน่าจะน่าจะเข้าใจง่ายเข้าใจง่ายสุดแล้วล่ะคือแบบมันก็ไม่มีอะไรอ่ะคือเขาบอกว่าความสัมพันธ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราอะครับมันต้องอาศัยสิ่งนี้แหละก็คือความซื่อสัตย์แล้วก็ความโปร่งใสเนาะเพราะว่าเวลาเราทำงานกับใครก็ตามเพื่อนร่วมงานหัวหน้าหรือว่าใครก็ตามอะครับที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จากความเชื่อใจเราต้องซื่อสัตย์กับตัวเองแล้วก็ซื่อสัตย์กับคนอื่นไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารเรื่องความคิดอารมณ์หรือความรู้สึกบางทีเราไม่พอใจเรากลับกลายเป็นว่าเฮ้ยแบบเราเก็บเอาไว้แล้วสุดท้ายมันระเบิดทีหลังอะไรเงี้ยบางทีแล้วอ่ะคือแบบแน่นอนอ่ะคือเขามันก็เกรงใจแหละแต่บางทีเราบางทีเรื่องเล็กเล็กน้อยจริงๆนะมันมันเกิดจากเรื่องเล็กน้อยจริงๆจนกระทั่งแบบมันมันพอกพูนไปเรื่อยๆแล้วก็สุดท้ายก็ระเบิดทีเดียวอะไรเงี้ยครับมันก็กลายเป็นแบบอ่ะแตกแตกหักอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาหรือว่าซื่อสัตย์กับอารมณ์ของตัวเองซื่อสัตย์กับความคิดของตัวเองเนาะก็เวลาบางทีแบบเฮ้ยมันมันไม่ใช่สิ่งที่เราพอใจหรือว่าเราไม่ชอบอะไรเงี้ยครับอย่างเช่นว่าอ่ะหัวหน้าบอกว่าเฮ้ยเสาร์อาทิตย์นี้มึงต้องมาทำงานนะคือแต่ว่าหัวหน้าเคยถามกูไหมว่าเสาร์อาทิตย์นี้กูไปไหนอะไรเงี้ยครับคือบางทีมันแบบนี่แหละคือบางทีมันเป็นจุดเล็กๆน้อยๆเนาะเขาก็เราก็เขาก็บอกว่าให้พูดไป ให้คุยไปเลยว่าเออเนี่ยพอดีแบบไม่ว่างหรือว่าอะไรประมาณนี้คือแบบหรือว่ามันเป็นวันหยุดนะเราไม่ควรที่จะมาทำงานอะไรเงี้ยครับก็พูดไปเลยนะครับนั่นคือความโปร่งใสแล้วก็ซื่อสัตย์กับความคิดของตัวเองด้วยครับข้อเก้าครับผมเรียนรู้แล้วก็สร้างหลักการของตัวเองเขาก็บอกว่าหลักการทุกอย่างที่เขาพูดมาเนี่ยทุกอย่างที่เขา list มาข้างบนเนี่ยแปด เก้าข้อเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นหลักการที่เขาคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแต่ว่ามันไม่ใช่หลักการของทุกคนคือทุกคนก็จะมีหลักการในการดำเนินชีวิตของตัวเองเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อทำงานไปได้สักพักนึงเราจะเริ่มเติบโตขึ้นพอจะรู้แล้วว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีนะครับอันไหนที่ควรจะหลีกเลี่ยงเขาก็เลยบอกว่าให้สร้างหลักการของตัวเองขึ้นมาแบบแล้วก็ยึดมั่นมันไว้ยึดยึดยึดถือมันไว้เนาะอย่างสมมติว่าบางคนน่ะมีหลักการว่าจะไม่พูดโกหกอะไรเงี้ยครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ตกในสถานการณ์ที่ต้องเลือกแล้วกันว่าเอ้ยต้องพูดโกหกหรือไม่ควรพูดโกหกอะไรเงี้ยครับให้ยึดหลักการของตัวเองไว้และคุณจะไม่พลาดการตัดสินใจนั้นคือเขาจะบอกว่าอะไรก็ตามที่เราสร้างเป็นหลักหลักการไว้แล้วเป็น principle ของตัวเองไว้แล้วเนี่ย มันจะทำให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นและคุณจะกลับมาสู่หลักการของตัวเองและมันทำให้ชีวิตคุณสามารถที่จะแบบก้าวไปข้างหน้าได้โดยที่คุณไม่รู้สึกว่าเออตัดสินใจพลาดประมาณนี้นั่นคือข้อเก้าเราเรียนรู้และสร้างหลักการของตัวเองขึ้นมาข้อที่สิบข้อสุดท้ายนะครับเขาบอกว่าโลกเต็มไปด้วยความเป็นไปได้ให้จำไว้เสมอว่าคุณอายุยังน้อยโลกเต็มไปด้วยความเป็นไปได้ความท้าทายและการผจญภัยเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเส้นทางชีวิตยังอีกยาวไกลนะครับแน่นอนว่าการเริ่มต้นที่ดีเนี่ยมันทำให้มีชัยไปกว่าครึ่งเนาะแต่ว่าอย่าลืมนะครับคุณอายุแค่ยี่สิบเองนะครับอย่าลืมที่จะมีความสุขอย่าลืมที่จะมีความสุขกับความท้าทายแล้วก็วัยเยาว์ที่แสนสั้นนี้ด้วยนะครับก็ประมาณนี้ครับสิบข้อหวังว่ามันจะช่วยทำให้ใครก็ตามเนาะอาจจะแบบไม่ใช่เด็กก็ได้นะบางคนที่กำลังรู้สึกอาจจะอยากเปลี่ยนงานหรือว่าแบบมีความเปลี่ยนแปลงในชีวิตอะไรเงี้ยครับก็สามารถที่จะเอาหลักการเหล่านี้ไปใช้ได้ด้วยเนาะครับผม
ประมาณนี้นะคะ สิบ หลักการสำหรับน้องๆ และเอาจริงๆ ถ้าเกิดเราอยากจะแบบ รีสตาร์ท ตัวเองเนี่ย ก็สามารถเตือนตัวเองได้ทุกขณะจิตแล้วกันด้วยหลักการนี้นะคะ
อืม
ก็ส่วนตัวก็เห็นด้วยนะคะ
ใช่ครับ
เอาละค่ะ ในรอบสัปดาห์นี้ก็ต้องแหมขอขอบคุณท่านผู้ฟังมากๆนะจ๊ะที่ติดตามรายการของเราในทุกสัปดาห์นะคะ แล้วก็สัปดาห์หน้าเราจะไปเมาส์ถึงเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้ทางน้องหมีและพี่โสภณต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ